อยากให้อยู่ ของกันคือลูก กลับมาได้ไหม บอก คุณเพลงให้เป็นแฟนเพลงไปจะมาแก้บนลูกหลานทำไม ยังโหสดา กับว่า ที่โตมาวันเพื่อนบนให้ได้คนจนให้ยืมหนึ่งทีจะได้ตั้ง แทนถ้าหากว่าแม่คนไทยแอบทิ้งให้ไอ้ของข้าน้องใจตัวดีลงมา ใจรักตัว ใจนี่ละบ่ทันแท้ที่มาใจน้องมีแต่อายบ่มันใจ คนตั้งแต่ คนที่ไปตามหาให้กลับคืนมาหัวมีมากับน้อง
อ่านเป็นแต่ขออนุญาตลำเพลินอ่อน ขออนุญาตต่อกันสามเจ้าของลำเพลิน เรื่องการอ่อนลำที่มีความหมายของอาจารย์เขามีมาเลย ให้เสียงเด็กเป็นทีไม่หยุดถ่ายทอดอารมณ์การกรการกรนี้ของอาจารย์ทองมีมาหน่อยสาวติ๋มยิ้มใจ
โอ้ย โอ้ยนาก็เดี๋ยวเห็นสิเอามาเกิด สิเอามาเกิดเจ้าผู้สูง พ่ออยากมือเกินแล้วพ่ออยากตายเป็นแนวเอายิ้มยิ้มยิ้มเจ้าพิมพ์ของฮักพี่อยากเอาว่าไอ้เจ้าของแม่ตอนนี้เจ้าดวงกันป่า ยิ้มกันยิ้มกันละมองเฮ้ยยิ้มกันยิ้มกันละมองสักมาพูดแค่นอนเฮ้ยเด็กก็ยังมาติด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  ป่า ติมละติมละติมอาติมละละแค่นอนติมโอยยิ้มกอดดีกอดนอนกอดนอนกับเธอที่กอดนอนกอดนอน เรายิ้มมาเรายิ้มมา ยิ้มมาสาวยิ้มวันพี่ไปนอนผมอะไรเป็นบ่าว ยิ้มสักอาทำนำติดน้ำไปที่โบราณที่อาเป็นเขาจะจ้องไปก่อนอะไรทั้งที่ห้องเขาจะก็จะเอาไว้เดียวไม่ยิ้มมาสาวยิ้มเนี่ยที่มาแค่ร้อยยิ้ม โบราณไทยอาของพี่โบราณไทยอาของเรื่องนี้ติดกับที่ ยิ้มยิ้ม กับข้าว จึงตาไปยิ้มให้ใครนะไม่ละแค่พี่เดียว บ้านพี่ต้องการทำเสียเป็นหลอดเจอแม่เกี่ยวกับเป็นดอกเจอแม่เกี่ยวกันชาไม่ยิ้มสามสิบจะหลับจะบ่แรงแล้วพอรักใจมันก่อนเฮ้ยกระดังไอ้ที่ตายกันนอกทำไมไปคนอยู่ก่อนอ้าวกระดังเสียงแค่ทางแล้วที่ว่าไปไปที่มาลงได้แล้วมันสักทีที่นี้ไม่รีบแต่ตาที่นี้ขอสัญญาที่ว่าอาจเป็นคนตั้งตาขอขอสายย้อนสายน้ำตาขอสายย้อนที่จะได้นักเกิดตายต้องขออีกทีตายแล้วแรง น้อยน้อยเจ้าน้อยเอาแรง เอาแรงที่แต่งที่มาติดติดมือแต่งวันน้องแต่งเอาวัน ขอเสียงพี่น้องบ้านผือแล้ว
เป็นเรื่องกับเจ้าขอลำเพลินไปกันต่อ กับงานสอนลำเพลินดีๆของอาจารย์สุเพชรทงชัยร้องไห้สอยเดือนให้เสียงเต็มเพชรโคตรตาย โอ้ยน้ำเลี้ยงลึกไอ้เตือนใจยังบ้านที่เห็นไหมครับเคยทำเคยที่เคยน้องเอาบอกกันเกินกันเดือนเด่นใส่ล้วนเราไม่เห็นตาคำว่าปืน จะเตือนหลังใจหรือเอาพี่บอกเจ้าจนช่วยชีวาแต่ดังเสียงห่วงยาต่อน้อยนาเป็นสิ่ง เกิดใจอายอยากยับกันเด่นที่เด่นกี่ที่น้องเดียงลงเอียงเช่นกูจุดอยู่แล้วพี่ว่าสุขปวดตกต้นไอเสียงไออ้อยที่ค่อยแต่น้องคนนั้นเดือนที่เรื่องเหมือนไม่มีน้องอยู่ก็เหมือนกับหมูไม่มีประตูหัวใจมันสิ้นความรู้ทุกวันทุกลงของงานเดือนมันมีเงินไม่ค่อยจะเก้าพี่ชายผมเอาค่อยเจ้าจ้าก็ฟังสองเอาไปนั่งเกิดรักก่อนฟังที่เห็นหลังนักพิงนางเอกเขาบอกนักจริงทำไมน้องนี่ก็ไม่มีขาสายตาน้องมองใจรอดตาจะไว้อ่อยไอ้บ่อยหาจากถามพันโพไม่รู้ขอให้บุญท่านเจ้าเงาใจท้อก็ชอบไอ้มันก็สันเสารอเจ้าเป็นนั่งอื่นเอาไว้หัวจะลอยเลือดกระดังเงินบ้า ข้าพาเดือน ที่เดือนละลักอาเย็นสวยงามแต่ที่น้องเดือนงามอย่างที่สามไม่มีข่าวลมหนาวพัดโชยโผล่พี่เองโศกอยู่บนนา แล้วเอาสาวเดือนไม่มามาตั้งตาที่เดียวพี่น้องเอาลมดอกเดียวพ้องยอดไทยก็ใจอยู่อยู่ลมไปไม่ลมละลมตั้งไปที่ใดได้เอาเดือนกระดังเหมือนลมตกที่มองสายลมยอดที่ยิ่งไปคงเหมือนใจเดือนว่าให้มาเวียนใจต้องเปลี่ยนไปลม ระบบเมื่อตอนเช้าที่ทนลำบากไรนา เอาเดือนเจ้าไปตาจะบอกภาษาดูยิ่งจัง เป็นหอกที่ใจมองใจบุญจนบนลำบากไปตายสาวตุกเจ้าเอาเอาเก็บเต้าไว้เห็นเดือนเอาขึ้นมาบ้านวันวานพี่ได้ยินข่าวว่าเดือนเจ้าอยู่สุขลานที่เป็นเป็นผู้จัดการอยู่แถวโรงงานยางพาราแดงเจ๊ไอ้ไหมค่อยต้องเดือนกับบ้านพ่อผู้รอเราส่วนเราเราทุ่งหน้านอนอากาศใส่อยู่รถ ความฝันนั้นคืออดีตข้าเจ้าได้มีสีเส้นทางให้เดือนสาวนางนางนวันเดินทางกลางน้ำไกล รู้ไหมเมื่อคืนเดือนสองที่แอบมองแสงของเดือนความช้ำใจมาเตือนไม่รู้ใจเดือนความจำคง จนเดือนลอยลอยลงมาทำมาจำความหวานเดียวหูลมพัดหูหนาวรองสงในลมพัดหูหนาวรองสงในเสียดายที่นักเรียกกำลังเสียใจอายกำลังเสียใจอาย ไปกันต่อกับอีกหนึ่งเจ้าพอลำเพลิน จันดงฟ้าอุอาชัย คุณแผนที่ออกสู่ลบสงครามคุณแผนเป็นคนเจ้าสู่หลายเมียมอบหน้าที่ให้กับพระเอกลงเสียงใสของไก่เองกับคนเป็นคนแผนผู้เจ้าสู้ผู้เป็นหลายเมียวันเนี่ยไปเดินก่อนเดินก่อนก่อนไป
หายใจช่วยกันนะพี่น้องเนี่ย แม่น้องสาวผู้หลังคำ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 แล้วพ่อเข้าไปเสียกระเสือกันแล้วกันจะมาผู้พี่แข่งแข่งนี้ทำกันจะมาโน้อยู่หอไปจะพี่เปิดพี่มันจะพี่เปิดพี่มันจะพี่เจอนะพ่อพี่เราผู้ตาผู้จองเราพี่เออผู้หน้าตัวที่นั่งเอาที่จะรักจะพี่จะจะจะทำจุดไหนเดือ คำทางจะเรียกเหลือไทยเหลือแต่ไปเล่าที่ใส่ที่นี่สมรักไปเล่าเดือดเดือดเหลือหนึ่งไปเล่าแค่เล่าเสียงเราเราเราจำเราหน่อยเขายังไงนี่ใครก็นี่ก็นี่ใครนี่เขาเขาเราก็แบ่งสองพวกพี่น้องพี่น้องก็พอจะเป็นจะไปพ่อพี่ทองน้องหมอเจ้าหมอเจ้าหมอ ทำทั้งเลยทางไงจากบ้านจากบ้านนี้นี่ตอนนี้คนนี้ผมนี่ก็มาจะไปจากบ้านเอา เอาพี่เขาที่แถวมาก็ไปแค่จอดเป็นพวกแถว ลูกผู้ต้องผู้ต้องก็จะได้ไปนี่หลายคนหลายอาบากันกันมาแกก็อยากไปแกอยากจะเป็นก็อยากจะทำในเดือนครับนั่นแล้วตั้งแต่ละแท้ก็จะแบบต้องเอาอยากให้ สองวันสิ่งในการที่ต้องมีวัดท้องคุยมีแค่คำคำที่บอกสมุนต้องหัวเมียต้องยังไม่เป็นยังไม่เป็นบ้า ฟังทันบอกพี่น้อง ขอเสียงฟังของหมดเรื่องได้แล้ว นักร้องร้องมาท่านคือกัน เอาว่ามาว่ามา ขอเสียงพี่น้องผู้เสียรวยไปนานแล้ว เอาผู้ไหนกินห้องซอยกันอีกสักรอบหนึ่ง เนี่ยน้องสาวผู้หลังผู้คำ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 แล้วก็เข้าเสียกันเสียกันแล้วกันจะมาพูดนี่แข่งแข่งกันนี่ทำกันมาโน้ตหอไปจะมีมันมีมันจะมีมันมีมันจะมีเจอแต่พวกที่เราพูดแต่พูดต้องเขานี่เออผู้หน้าที่เราเอาที่จะแล้วจะมีจะจะทำสุดไหน จะเกี่ยวกับตีงานไปรับนิสัยในคนอีสานสมราคาไปรับแข่ง งานไปรับแข่งเอามีเกษตรก็ดอกผมว่าต้องมีของก็นอนเขาไอ้นี่กันนี่ก็ได้ก็ได้มีกันก็ได้อะไรกับแบบก็แบ่งเป็นสองตัวพี่ก็ก็พี่ก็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 พี่ของของกันก็บอกไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราก็จะได้เป็น คนไหนฝากกันสมุนในบ้านเราเองไม่อยากใจเองอยากจะเล่นออนเสียกันกันเงินการของตาเขาแค่ก็จะมาทำทำไป เสาเสมอกันที่วันทอง คำว่าที่บอกทุกคนทุกคนทุกคนก็จะไม่เป็น จังเป็นเวทีมา มาเสียงแนทเมื่อทิพย์หน่อยจ้า โยธาติเป็นน้ำกันโยธาติเป็นน้ำกัน
ทุกกระเวทีและหน้าเวทีอีพอยแม่เอไอน้องลงลูกเต่าทุกทุกท่านครับคณะเจ้าภาพด้วยคือผู้ที่มีพระคุณยิ่งสำหรับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับบ่มีสิ่งใดตอบแทนนอกจากความมวลความเสื่น เป็นลูกเป็นเต่าคือเกาดีบ่ดีกับว่าลูกเจ้าของเนาะอีพอยอีแม่เอาประกาศงานนิดหนึ่ง
เอาฟังไว้ประกาศงานในขีดขอนแก่น
บอ เกาะกลางบ้านผืออย่างเดียว
ปีนี้สามเที่ยบุญ
เดือนที่สี่ปีฤดูกาล
โอ้เอาบอกเพิ่นไปมือไหน
สิบสี่มีนาเสาร์ที่สิบสี่มีนาหกเก้าบุญพระเวทไหมาหลายๆจังสี่เด้อเกาะกลางบ้านผือตรงนี้สิบสี่มีนาหกเก้า
หกเก้าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบสี่มีนาหกเก้าก็ลงนี่แม่นว่า
แมน
แต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่ง
ขออย่าง
มอน
ปอบกินซีนกันเพิ่งจะลงมาอีก กูเห็นมาทุรอบเอารถ
มันบ่มีเราฮอดปานนั่นแล้ว
ตี
เออ
มีหน้าเอาแล้วไป
อาจจะมีฝน
มันมันเป็นประเภทนี้มันธรรมเนียม
เอา พี่พอคณะกรรมการครับพี่พอผู้ใหญ่เฮ้าทำสัญญาตอนเย็น
เออ
เป็นยี่สิบหกธันวาหกเก้าของกลางบ้านผือของประถมบันเทิงศิลป์ยี่สิบหกธันวาหกเก้า
เออ
ยี่สิบมีนาเจ็ดศูนย์ยี่สิบมีนาเจ็ดศูนย์
ใส่อีก
อีกหนึ่งคิว
ใส่อีก
แต่ยังว่าขอกลางของปฐมเนาะ
ขอกลางมาถือนี่แม่
กลางอีกแล้ว
คอยถามคอยถามเนี่ย
ครับ
ถามอย่าง
มองอื่นบ่มีสนามลง
โอ้กันว่าไปน้องหอยมันก็ค่าหันบังไฟ
มันแคบมันแคบ
เออ
มันแคบ
คือทางคณะกรรมการพี่พอผู้หลักผู้ใหญ่เฮา
อ๋อ
ไม่อยากน้ำลุกเขา
บักปอบนี่กันยุงแต่กำน้องคนละมั่งเนาะ
คอยที่คอยถามนี่บ่เป็น
ที่จับอัดดังมาสำเนียง
ที่คอยถามนี่บ่เป็นอย่างนี้
แม่นยัง
คือมองนี่นะมันสะดวก
เออ
เออ
คือจังล้านปูนเพิ่นเฮ็ดเนี่ยก็เฮ็ดเพื่อกิจกรรมงานต่าง
ปิดฤดูกาลพี่น้องบ้านหลายๆก็ติดต่อไปอีก
แม่
ๆแม่น
เอาพี่น้องที่มาครับวันนี้ร่วมบุญกับท่านเจ้าภาพ
เออ
ผมสิบอกตลอดก็คือจอดรถเรียบร้อย
เออ
ก็ต้องย้อนขึ้นไปเซเว่นอีเลฟเว่น
ไปทางไหน
ไปทางไหน
วิวสวยฟ้าใสรีสอร์ท
นานมองพ่อยี่นิดไปนอนบางเม็ด
ทางออกไปว่าน้องแสงคือมันจะได้ไม่ รถสิบได้ติด
เออไปฮอดกกขามน้อยละกะเลี้ยวขวากกขามน้อยแหม่
ไปทั้งคุณเด้อ โอ้ขามใหญ่
บ่ครับ
ต้นใหญ่อยู่หั่น
เออ
บ่ครับ
กกขามใหญ่
เจ้าหมาเจ้าดอกไม่รู้อย่างอ่ะของปฐมครับมีหลายเวอร์ชัน
เออ
ฟังน้ำน้ำเตยพร้อมเดี๋ยวบอกไว้ก่อน เตยหลายๆล่ำน้ำ
แมนแมน
เตยย่างเดี่ยววันที่นี่กามี
ถูกต้อง
รถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์ของเสียโหน่ง
เออ
ฟังได้เลยเตย
เต้ยเต้ยแบบหัวสักหัวหวม
แม่แล้วเต้ยสนิทใช่ไหม
แม่ง
เยี่ยมหอยหน่อยปอกปอก
ปีนี้จักมวนบ่มวนไม่แน่แพงพิมพ์ล้านเจ้าของแม่ฟอนย่างย่างอยู่แถวเดียวนะ
ใส่
โทษทีแล้วคุณพอแจ้งได้ไหมแม่
เออเปิดฮอดแจ้งแต่ว่าพิมพ์มาแล้วตอน
อ่าขอบคุณนะครับอีพอท่องใบเป็นพระเอก
เออ
เก้าที่นี่
พระเอกเก่า
เป็นพระเอกสายอบตจะบอกมารุ่น
บอกไปรุ่นเดียวกันก็มึงเป็นบ่
ปาดบ่เลวเพิ่นก็รุ่นรุ่นรุ่นเด้อเลยเนาะรุ่นแรก
ว่าท่าน เป็นเลวตะนาที่เป็นพ่อมีแม่เมาบอก
ลีลาวดีเรวตะ
นาที่เป็นพ่อมีแม่เมากับบอกว่าถือผมนะครับมือนีในมะล่ำนะครับเพื่อเอาบุญน้ำมีพอขอบคุณอย่างสูงคณะเจ้าภาพเป็นบุญให้พอท้องใบยี่แม่ไหวเฮ้าเจ้าภาพครับคุณบุญเลิศยี่พอบุญเลิศผมคุณฝนครับอรไทยเนาะสุมาเด็กชายนัตนัยสุมา
เออ
ยิติชัยครับพร้อมกับปภาวดี ลีโคต บิรยุทธ์ลีโคตนี่คือคณะเจ้าภาพให้พี่น้องครับในเบิงปฐมในมือนี่ ไปก่อนเนอะพอไปวิวสวยฟ้าใส
พอบิวไอ้อันนี้กับไพ่แค่นั้นมันรู้เป้าเป็นบอกกเดียวนี้
เอาละ ว้ายเป่าเป็น
ขันมาส่วงบางเดือนกันเป็นอื้ออื้ออาอาบอกเป้ากับเสียงกะโหลกหอน จักมันจะไหนกูเห็นไพ่แค้นกูวันตสาธิตอยู่เลย
เออเป่าเป่าไอ้กูฟังมันกันนะมันเป็นอีดีจริง
เอาวังนึงแต่มันห่าวโพดมันเจ้าโพดเอาแบบหมอลำก่อนธรรมดาได้
หมอลำเก่าหรือแบบ
หมอลำเก่าหมอลำแค้นเขาเอิ้นน่ะ
เออ
เป่าตัว
เป่าคือเป่าแค่นี่ละบ้านพ่อมึงเป่าคือเป่ายางติเป่า
ใหญ่มันเดี๋ยวเราได้อีหลัง
เป่าคือมาล่ำส้มนี่บ่
เออ โอ้ยหลง
น่า
นั่นละแบบนั้นละ
พอยังแสบเจ้ามาล่ำเพิ่งกระดาษเจ้ามาล่ำมาคู่
ไอ้เนี่ยฐานะจะเป็นเถ่าเก่า
ล่ำจะได้คอยเสียงเหียบกระดอก
โอ้ยจังสิเราบอกไปจะนอนไหลเอาล่ำโดดจังไว้เอาเป่า
มันเป็นนอนหลายนี่
แม่ยัง
เมื่อคืนนี่มันมันไงมันทางแห้งโพด
เอาเป่า มันเสียเวลา
โอ้ละนอ ใส่นี่
ก็สวยไม่สวยมากแต่ก็ต้องไปใส่ไม่ได้อยู่
สอย
สวยก็สวยสิล่ะให้ว่ามือนี่ว่าบอลล่ำเสียงแหบเข้าไป
เออ
เอาซอยอีหานี่กันไปโซ่ตายต้นล้มหันลา
บ่โซ่ไหนมันก็หากินน้ำนมเนาะ
หากินห้ามีหินสิตีคนเบิ่งขัก
เจ้าจะมันบอกเนาะ
เอาบอลล่ำสิ่งเนาะซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ซอยไปเพื่อนรัก
กูว่าเพื่อนรักกับมึง ซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกกระแตบินข้ามฟ้าทิว
เออ
หีทอสองนิ้วหาสี่ตายตะคน ปัญหาหีมึงทอพ้นสิบ่สี่เมิดบ้านผือพุ่นบ่
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ไปบ่กลับบ้าน
นกตึกไปวะ
ไปหาเพิ่น
นกตีตี ความใบบก ใบฮะ
นั่น
เดี๋ยวนะ
ดาวหนูตัว เมียจะเหี่ยวกับผู้บ้านเมียจะย่ำเจียวเขา
ครับสายป๊อปคอร์น โอ้ยบ้านจะเอาขอโทษนะนาย
บ่เมื่อจะไหนมันเมื่อบ้านดูอย่างนี้
บ้านเลยนะ
บ้านมันนี่แล้ว
ที่
เมื่อจะย่ำแม่ไปเอาเราไม่ตุ้ม
จะก้มไหนล่ะมาเสียใส่เพิ่น
นี่แหละลูกไส้ไม่ไงแดงเนาะไม่จืด
เออ
มาบาบูนัดด้วย
เดี๋ยวเขาตอกแตกมาไปพยายเจ้าของ
ขอบคุณค่ะ
เอาซอยไป
สอยสอย
เออทั้งรับทั้งซอยก็ได้ดอก
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ไอ้กินแล้วก็เขาตก
นกตีตีบินความใบ ใบยังวะ
ไป
ใบ ใบเป้า
เออ
ปลาเมียกบเมียเข้าที่ไปเอาเมียใหม่
เออ
ว่าสิเอาเมียของไงผัดซ้ำจีบบักบก ว่าสิเป็นเมียหมวยดกผัดซ้ำหางกิโล สมน้ำหนามึงบ้ามึงเรียกหนีไหน
เข้าไป
นี้เป็นช่วงสอยนะฮะ
ไปมักพ่อวง
นี่แหละเขาว่าเรียกหลายถือบง
เออ
ร้อนจัดการ
เอาแม่ร้อน
สอยสอย
เอาเลยมาหกหนึ่ง
นกกิบน้อยบินความกบแบบนี้
เออ
หนีหมุนคือควานโบลีนี่ก็อยากสี่ห้าหกห้า
โอ้
เอาห้าเนี่ยกระได
มึงบอกหยังกับบ่เก่งใจบ่เนาะแซ่บ
เนี่ย
มึงจะหนีไปไหน
หนีไปแล้วหมอลำซิ่งเขาเตรียมไว้ล่ะ
เออสอยรถไปสอยรถ
เจ้าสวยไหมไง
เอาสอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
นมจะเสิร์นว่านม
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นว่ารักกับสี
เออเคยได้ยินอยู่
หีก็จะเสิร์นหี
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นสถานีจอดค่อย
มาไป
ค่อยก็จะเสิร์นว่าค่อย
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นไม่ค้อนไข่หำ ไข่หำก็จะเสิร์นไข่หำ
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นว่าลูกตุ้มดาก ดากก็จะเสิร์นว่าดาก
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นแนวบีบข้าวปุ้นหมา หมาก็จะเสิร์นมาหมา
ให้เอิ้นหยังอีก
ให้เอิ้นว่าเทศบาลเมียนชีนี่ก็ซอย มันต้องชัดเจน
ล้วนล้วน
เติมให้อีกนะ
เติมมาจากไหน
ว่า
เรื่องอย่างนี้นะ
ค่อนไว้ก็จะสิว่าค่อนไว้
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นผัวอีแด่
อีแน่ก็จะสิเอิ้นมาอีแน่
ว่าอย่าง
ให้เอิ้นมาเมียคอนว้อย
เบ้าไปยายห้างบ่เลยพี่น้องเขามักมวน
แม่แล้ว
วังหันลำเพิ่น
บัดนี้จัดลำซิ่ง
ลำสิ่งมันต้องดีก็ลำเพิ่น
ว้ายบ้าเอาแต่แต่ราชนีลำซิ่งมาให้พี่น้องได้ดู
อะ
บนเวทีแห่งนี้
ถูกต้องแล้ว
ใครบ้างเธอ
จัดไปบัวผันทางโส
ยังไม่พอมีอีกคนหนึ่ง
วัชรพรโฉบสู่
แน่นอนแถมไปอีกคนสิ
กุ้ง
กุ้งสุภาพรสายลับแทนแทนชูสู่ตาย
ข่าวลับจากลับจาก การเมืองราชินีลำซิ่ง แห่งยุค โรยผ่านไปสำหรับพักนี้ในการนี้โดทำได้เลยครับทำได้ดี ขอให้หลายลง เอ็มร้อยห้าสิบเอ็มร้อยห้าสิบแจ้งโถ เฟฟตี้ แปดตี้เก้าสิบบาท